สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงนี้ต้องขอเวลาหน่อย ผมงานเยอะมากจริงๆ <laughs> ทำคลิปได้น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยทยอยทำทำให้นะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คิวงานสอนทั้งงานว่าความงานสอนงานฮวงจุ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ทำคลิปน้อยไปนิดนึง เอาละไม่เสียเวลาดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เดือนนี้ต้องฟังเยอะๆนะ ฟังหนักๆนะ มีโอกาสก็ไปดูดวงนะนะครับ ไม่ต้องดูกับผมก็ได้นะ ดูกับใครก็ได้ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับ เดือนนี้พระศุกร์จะย้ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่สามดวงคือพระเสาร์พระราหู แล้วก็พระพฤหัสนะครับ ไปทีละดวง เริ่มต้นดาวพระเสาร์ก่อน พระเสาร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ โคจรเข้าไปในเรือนกัมมะ เอาละตรงนี้งานดีโอเคไหม ตรงนี้งานดี ไม่มีปัญหา งานเหนื่อยงานหนักหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร จัดว่าดี ต่อไปก็ดาวพระราหูเลขแปด พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรเข้าไปในเรือนลาภะ นี่พฤษภดีมากนะนะครับ พฤษภดีมาก การงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีงานงอกเงยนะครับ มีเรื่องอะไรที่ลุ้นอยู่อยากได้เราก็ได้นะครับ ต่อไปดาวพระพฤหัสเลขห้า ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าไปในเรือนวินาศ เอาละ ตรงนี้ถึงแม้จะเป็นราชาโชคนะครับ ไม่ได้จัดว่าดี มีเรื่องราววุ่นวายเข้ามามากมายนะครับ ให้เราต้องปัดกวาดและบอกใครไม่ได้ เป็นเรื่องอึดอัดใจอยู่ แต่เอานะ การงานยังดี แสดงว่าเรื่องทั้งหลายเนี่ยเราเก็บไว้ เป็นผลงานของเราได้ ทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือเป็นเบื้องหลังในการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะครับ ก็ถือซะว่าสร้างผลงานเอาไว้ก็แล้วกัน เดือนนี้มีดาวย้ายนะครับ หกดวงเจ็ดวัน ว่ากันไปทีละดวง เอาวันแรกก่อน วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธเลขสี่ย้าย ดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับ โทษที ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรเข้าไปในเรือนปัตตนิเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ ตรงนี้ดีนะ ตรงนี้ดี เรื่องการงงการเงินอะไรเนี่ย มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อไปก็ดาว พระศุกร์เลขหก ดาวพระศุกร์เนี่ยเอาย้ายในวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ วันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยพระศุกร์เลขหกย้าย พระศุกร์เป็นดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน อริด้วย โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเรื่องเริ่มต้นใหม่ นะครับ มีเรื่องทำอะไรที่ มีสิ่งดีๆเข้ามาอ่ะต้องบอกว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาเป็นเรื่องใหม่ไม่เคยจับไม่เคยต้องนะครับ ให้เราได้พิสูจน์ ให้เราได้ลองทำให้เราได้ challenge ตัวเราเอง นะครับ แต่นี่ดิ วันที่สี่พฤศจิกายน สี่พฤศจิกายนเนี่ยพระเกศเข้ามากลุ่มลัคนาชาวลัคนาราศีพฤษภมาร่วมมฤตยูไอ้มฤตยูตัวเดียวเนี่ยก็แย่แล้ว นะครับก็ทำให้เครียดนะ ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงแล้วเจอพระเกศเข้ามาเนี่ยบอกเลยนะ ใครที่เครียดหนัก ถึงขนาดกับป่วยล้มหมอนนอนเสื่อใครที่เครียดหนักถึงขนาดนอนหลับไม่ลงใครที่เครียดถึงขนาดกับกินไม่ได้ ต้องออกต้องอ้วก หาหมอนะ เดือนนี้ <laughs> พฤศจิกาธันวาหาหมอนะครับหาหมออะไรหาหมอโรคกระเพาะเหรอบ้าไม่ใช่พบจิตแพทย์นะครับ เป็นช่วงเดือนที่มีความเครียดค่อนข้างสูงระมัดระวังตัวเองให้ดี กับอีกทางนึงนะ ให้ไประบายออกพลังงานพวกพระเกศกับมฤตยู ไปดูดวงก็ได้ไปดูฮวงจุ้ยก็ได้ไปเรียนก็ได้อะไปเรียนก็ยังโอเคนะครับไประบาย ดวงพวกนี้ออกนะเอาสักทางหนึ่งจะหาหมอจิตแพทย์จิตเวชหรือไปหาหมอดงหมอดูไปใช้มันสักหน่อยให้กำลังของพระเกศกับมฤตยูเนี่ยมันลดลง นะครับความเครียดความอึดอัดนอนไม่หลับฝันไม่ดีมันจะได้ผ่อนคลายเบาบางลงไปนะครับแต่คนหาว่าผมบ้าชวนไปดูหมอว่าทำไมไม่ไปหาหมอคนเอ้า ก็ ฟังคลิปหมอดูนะครับ <laughs> ฟังคลิปโหรนะครับเราก็ต้องคุยเรื่องโหรเรื่องหมอดูไปด้วยนะครับ <laughs> จะไปหาหมอคนอย่างเดียวก็ไม่ใช่ นะเอาจริงๆบางคนเนี่ยอย่างผมก็มีมีความรู้เรื่องของจิตวิทยาอยู่ การมาคุยกันมาดูดวงเนี่ย ก็เป็นการพูดคุยหารือ ปรับสภาวะทางความคิดผมก็ให้คำแนะนำได้นะครับแต่อยากมาดูก็มานะแต่ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาตามที่ที่ผมแนะนำแล้วกันจะดีกว่าต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสิบห้าพฤศจิกายนเนี่ย อังคารเลขสามย้าย ดาวพระอังคารเนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนวีนาศแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานี โคจรเข้าไปในเรือนปัตตานีเป็นเกษตร ปัตตานีเป็นเกษตรก็จริง นะครับแต่อังคารเล็งก็ไม่ได้ว่าจะดี ชาวลัคนาราศีพฤษภรอบนี้เนี่ย ปัญหาที่เข้ามาอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นไอ้ตัวดาวพฤหัสอะ เราคอยเคลียร์ปัญหาแล้วบอกใครไม่ได้ทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วเครียดอยู่คนเดียว นะครับนี่เจออังคารเข้ามาเล็งลัคนาเนี่ยต้องใช้กำลังต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความมุมานะมากพอสมควรเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภอ่ะเป็นเดือนที่เอาจริงๆเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำก็ เอ่อถ้านอนไม่ได้จริงๆนะผมว่าพบจิตแพทย์ดีกว่าหรือจะไปทำทั้งสองอย่างก็ได้ไปหาหมอดูด้วยไปคุยปรับสภาวะความคิดมองดูว่าทำอะไรดีทำบุญอะไรดีให้สบายใจนะไปพบจิตแพทย์ทำให้ตัวเองผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นกินยงกินยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันรู้สึกดีแบบนี้มันจะได้แก้ไขไปได้ ปัญหาเหล่านี้จะมีอยู่แค่ประมาณสักสองเดือนนะโดยประมาณไม่เกินหรอกแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะครับ ช่วงปีใหม่นะช่วงปีใหม่เออแล้วก็เที่ยวปีใหม่สบายๆไม่ต้องไปกังวลนะครับ ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งย้าย ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเข้าไปเล็งลัคนา ชาวลัคนาราศีพฤษภไปอยู่ในเรือนปัตตานีเหมือนกัน ทั้ง ทั้งอาทิตย์ทั้งอังคารเลยเล็งดวงชะตา อาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะ แล้วก็เป็นดาวคู่อริอีกมันเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งมีพระเกศและมฤตยูเนี่ยรออยู่ อืม ก็ทำตามที่ผมแนะนำแล้วกันไปหาแม่ไปหาไปหาหมอ <laughs> ไปหาแพทย์ไปหาหมอดูนะเออทำชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นนะให้มันเฟรชขึ้นให้มันสร้างภาวะสร้างกำลังใจให้ตัวเองมากๆนะครับเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ช่วงระยะเวลาไม่เกินสองเดือนเดี๋ยวดีขึ้นเองนะครับ สุดท้ายละ ดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธเลขสี่ย้าย ดาวพระพุธเนี่ยครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับโคจรโทษทีเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตานะพระพุธเนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ อ่ะไปหาหมอช่วงนี้ก็แล้วกันหลังยี่สิบสี่ นะครับถือซะว่าเป็นการแก้ไขแก้เคล็ดแก้ดวงไปในตัวโอเคมาอย่าปล่อยให้ตัวเองทรมานนะอย่าปล่อยให้ตัวเองป่วยนะผมรู้นะ ซึมเศร้าแพนิคหวาดระแวง มันอันตราย ผมมีเพื่อนมีคนรอบตัวเป็นแบบนี้ผมเข้าใจ นะครับคนรอบข้าง ก็ต้องอดทน เออก็ต้องอดกลั้น บางทีเนี่ย คนที่มีภาวะเหล่านี้มันหวังพึ่งคนรอบข้างยาก มันมีไม่กี่ครอบครัวหรอกที่จะเข้าใจ นะครับ สิ่งที่เราควรต้องทราบก็คือเราต้องเข้าใจตัวเราเองเป็นหลักก่อนนะครับ และเรื่องอื่นเนี่ย หวังให้คนอื่นเข้ามาดูแลเราอย่างเงี้ยผมว่าแพทย์ ดีที่สุดนะครับหรือหรืออ่ะลองมาดูมองมาเรียนโหราศาสตร์เรียนฮวงจุ้ยกันอะไรแบบนี้ผมว่าสองวิชานี้เนี่ยมันก็เป็นการแก้ไขในทางแบบในที่มันไม่มันเหนือเหตุผลนะเหนือธรรมชาติลองดูหลายๆคนมาเรียนพวกนี้แล้วมันทำให้เออเขาเรียกว่าภาวะภาวะที่มันจะก่อให้เกิดโรคเหล่านี้อาการเหล่านี้มันน้อยลงมันเอาไปใช้ในรูปแบบอื่นเสียก่อนนะครับเอาละก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Hora BANG ที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวจะมีช่องฮวงจุ้ยใหม่ขึ้นมาด้วยอีกทีหนึ่งจะเป็นอีกช่อง YouTube หนึ่งเลยเอาไว้เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบในภายหลังสำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามหรือกด Follow ไว้สำหรับท่านที่ติดตามทาง Facebook Fanpage นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ